สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT CHANNEL นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือน ในแชท Line กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น ทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันนะครับส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาคลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Line เข้ามาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้ามาในส่วนของหน้าหลัก ของ Line ของเรากันนะครับ ก็หน้าหลักก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ด้านบนขวามือ ที่เป็นรูปฟันเฟืองกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนไป ประมาณตรงกลางๆนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิก กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนหานะครับ ในส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือนอีกรอบนะครับ ก็เมื่อเจอในส่วนของการแจ้งเตือน ในหน้าการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ก็คลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้าการแจ้งเตือนของเรากันนะครับ และในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เสียง ในหน้าการแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือน ที่เป็นเสียงกันนะครับ ก็เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในขั้นตอนแรกก็จะยังไม่มีเสียงกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เสียงนะครับ ที่เราจะต้องการได้เลยครับ โดยทำการคลิกในส่วนของปุ่มด้านหลังเสียงที่เราต้องการกันได้นะครับ โดยในการคลิก ปุ่มนะครับ ก็จะมีเสียงตัวอย่างให้เรา ได้ยินกันด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เลือกตามสะดวกกันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นเสียงนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเซฟนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็คือจะ ระบบก็คือจะบันทึกให้เสียงอัตโนมัติกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนในส่วนของ แชท Line นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ ไม่ระบุนะครับว่าจะเป็น แชทไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนเสียงทั้งหมดใน Line นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT CHANNEL นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ